สวัสดีนะคะ แวะมาปั่นผ้าที่บ้านนะคะ นี่คือน้ำยาอาวุธของเรานะคะ อาวุธ เมื่อกี้ก็ปั่นไปแล้วนะคะ ใส่เดฟตอนด้วยนะคะ นี่ เราก็จะใส่เดฟตอนไฮเตอร์ ดานี่ แล้วก็บีทเอ็กเซลนะ ไม่ใช่ดิแอคแท็ก โอ้ใช่ พี่ใช้ยี่ห้ออะไรวะน่ะ แอคแท็ก เปิดไม่ได้แล้วนะคะ มันล็อกแล้ว ปั่นอยู่นะคะเนี่ย ก็39นาทีนะคะ ผ้าเสร็จ ตอนนี้ก็แวะมาปั่นผ้านะคะ แล้วเดี๋ยวน้องพีอยู่สุโขทัย น้องพีไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนน้องพียังไม่เปิด น้องพีไม่ยอมกลับบ้านที่พิษณุโลกนะคะ นางติดสุโขทัยค่ะ เปิดตู้เย็น ตู้เย็นก็นี่ มังฮาซัน หมูแช่ฟิตไว้ อยู่ชั้น2ดิ นี่ก็ นี่ค่ะ คุณยายน้ำอุ่น บ้านคุณปัญญานิรันดร์กุล นี่คุณยายน้ำอุ่นนะคะ ไว้แช่ แล้วก็มีปลาหมึกของบางฮาซันนะคะ อันนี้ก็มีกุ้งแห้งบางฮาซันนะคะ น้ำพริก อันนี้หมูยอไม่ใช่ดีแหนมจากเซเว่นนะคะ มีปลาหมึก ส่วนข้างล่างนี่ตู้เย็นที่พิษณุโลกนะคะ น่าจะมีทุเรียนด้วยล่ะ เพียบ อันนี้ผักนะคะ บ้านที่พิษณุโลก นี่ไง ทุเรียนอ่ะ อันนี้บ๊วย รอปั่นผ้านะคะ เดี๋ยวปั่นผ้าเสร็จ ตากผ้าเสร็จก็จะกลับสุโขทัยนะคะ เพราะว่าน้องพีไม่ยอมมานอนด้วย น้องพีนอนที่บ้านแม่นะคะ เราต้องกลับไปบ้านแม่กันนะคะ ลูกชายไม่ยอมมาด้วย นี่ห้องซักผ้านะคะ นี่คืออาวุธการซักผ้า เดี๋ยวรอปั่นผ้าเสร็จก่อน โอเค บายบาย